สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมเออ Perfect Man วันนี้มาอยู่ในเกม ROX นะครับผมแล้วก็จะมาทุกคนมาเล่นงัดข้อนะครับผมท้าดวลไปเลยกับ Assassin นะฮะ งัดข้อนะครับ Perfect นะฮะถ้าใครกดไม่ Perfect นะคะแนนก็จะลดลงนะครับผมซ้ายขวาไหม หลอดนะครับกดไปดิครับ Perfect โอ้โห ทีมเขากด Perfect เก่งนะฮะเนี่ย Perfect ดีครับ โอ้โหเขาก็ perfect เหมือนกันนะครับผม มาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมเฮ้ย perfect เหมือนกันนะครับผม อยู่ในเกม ROX นะฮะมางัดข้อกันก่อนเลยครับผมก่อนจะไปสุ่มกาชาปองกันนะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาสุ่มกาชาปองนะครับดูว่ามันจะเกลือหรือเปล่าและไอเทมโหดๆหรือเปล่านะเขาเกตแล้วครับผมทุกคนคะแนนต่ำลงนะฮะเหลือ13นะครับฮึบโอ้โหเกตเหมือนกันแต่เขา perfect นะฮะคะแนนสูสีมากนะครับสุดท้าย perfect โอ้เขา perfect แล้ว โอ้ยแพ้ทุกคนอะไรครับเนี่ย อีกรอบป่ะเพื่อน ขอลองอีกรอบป่ะขอแก้ตัวก่อน มาของงัดข้อนะทุกคน ก่อนจะพาทุกคนไปสุ่มกาชาปองนะครับทุกคน วีก็มาดิครับ กดให้ตรงกลางนะครับทุกคนมันจะ perfect นะฮะ คะแนนก็จะลดลงน้อย ปึ๊บนะครับ เฮ้ยแต่แม่งเขาแม่งสุดจัดว่ะ Assassin ตัวนี้ perfect ดีครับเอ็งอย่าพลาดละกันไอ้หนู ตบเด็กอะครับ ตบเด็กอะครับ โอ้โหแม่ง perfect เยอะมากมันแบบว่าเก่งอะ เก่งเหรอเอ็งต้องพลาดสักวันเหรอวะ เอ็งต้องพลาดสักวันเหรอวะ เอ็งต้องพลาดสักวันเหรอวะโอ้โหแม่ง perfect เหมือนกัน มาหลอดยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ หลอดเอ้าเกตเอาเกตเหมือนกันโอ้ยดีนะเขาเกตเหมือนกัน perfect เฮ้ยเรา perfect เขาเกรด สุดท้ายไล่หนู perfect perfect man ล้างแค้นได้แล้วครับโอ้ย1-1นะฮะโอ้โหชนะนะครับอีกรอบไหมหนูอีกรอบไหมหนูมาแก้แค้นแก้แค้น มาขอแก้แค้นหน่อยมา สุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะ perfect man ไปหนึ่งรอบ รู้สึกว่าจะไม่ยอมนะไอ้หนู perfect man ไปนี่คือเกม ROX นะครับผมคนอื่น คุณคนอย่าคิดว่ามันเป็นเกมอะไรนะครับเป็นเกม ROX นะครับ RagnarokXnextgeneration นะครับผมมีกิจกรรม งัดข้อด้วยนะครับทุกคนอัดข้องัดข้อเพื่อเอา stamina ไปใช้เนาะ เพราะ stamina หายากนะครับผม stamina หายากนะครับ ห้ามพลาดเลยนะเขาก็ตึงเหมือนกันฮะ เขาก็ตึงเหมือนกันนะครับทุกคนหลอดค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เขาก็ตึงเหมือนกัน เขาก็ตึงเหมือนกันก็มาดีครับ สุดกด perfect นะฮะกดก่อนหน้านิดนึงนะฮะ กดก่อนหน้านิดนึง นี่ฮะ สุดกด perfect นะฮะ ปึ๊บ มาโหรอบนี้ไม่มีใครยอมใครเลยว่ะ perfect ตลอดเลย ไม่มีใครยอมใครก็มาดิครับโห perfect กันหมดเลยเสมอนะเนี่ย มาดิครับโอ้โห perfect เหมือนกัน โอ้คะแนนสุดท้ายตัดสิน มาดิเกตโอ้โห เอ้ยจบเลยโห ยอมวะไปดีกว่า ยอมทุกคน ยอมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำ quest เอ้ยไม่ใช่ทำ quest เนี่ยไปทำไอ้นี่กันนะครับสุ่มกาชานะครับ นี่กาชาพี่มีต้อง200นะทุกคนนะไปสุ่มกันนะ จะขายก็ได้นะแต่แบบไม่อยากขายอะครับแบบอยากสุ่มอะอยากเอามาลุ้นนะครับ ทุกคน ไปดูกันครับผมว่ากาชาที่พี่มีอยู่200กว่ากาชานะฮะ จะสุ่มได้เท่าไหร่นะครับผมมาแล้วครับตู้กาชาเดี๋ยวลองขายดูก่อนครับถ้าพี่ขายเนี่ยตกอันละ900นะครับผม อันละ900ก็ อันละ900ถ้า200กว่าอันก็เท่าไหร่อ่ะอุ้ยได้เยอะครับทุกคน โอ้ได้เป็นแสนแดงอ่ะแสนเพชรแดงอ่ะ เอาไงดีวะ จะสุ่มหรือจะขายนะครับทุกคนเฮ้ย เครียดนะเนี่ย ถ้าสุ่มนะครับมันมีสิทธิ์ลุ้นได้ของฟ้านะครับทุกคน นี่คือตู้กาชานะครับผมมันมีตู้เป็นตู้ ตู้อะไรตู้อาวุธนะครับผมตู้ชุดเกราะแล้วก็ตู้การ์ดนะครับเราสุ่มตู้อาวุธนะ นี่ใช้กาชา100 100 100 100นะฮะก็จะได้ อาวุธที่เป็นอาวุธสีขาว อาวุธเลเวล25 ถึง 30นะครับแต่ถ้าเราจะสุ่มอาวุธ40นะครับเราต้อง สุ่มนี่ฮะเป็น นี่ฮะเห็นไหม สุ่มทีละ20ถึง200ก็คือ10ครั้งทีเดียวรวดนะฮะ เอาไงดีจะสุ่มทีละครั้งหรือจะสุ่ม20ครั้งเลย เอางี้ดีกว่าสุ่มทีละครั้งไปก่อนนะทุกคน ลุ้นนะครับผม สุ่มทีละครั้งไปก่อนนะฮะ หรือจะตู้50นะนี่ตู้50ก็จะสุ่มทีละ50นะครับทุกคน เอาไงดี พี่ก็ไม่อยากสุ่มเท่าไหร่อะครับทุกคน แต่ก็แบบเพื่อความแบบหนุกหนานของเพื่อนๆเนาะ มา ไปสุ่มกันครับผม ไปสุ่มตู้40ดีกว่านะทุกคน หมุนไปทีละ20ครับผมไป let's go วู้ฮู้หมุนไปครับ แล้วก็ให้เราสไลด์นะฮะเพื่อเอาตู้เหรียญกาชาออกมานะครับผม สไลด์ สูตรนี้ลงมาล่างพอดีไปครับผมปั่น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  ได้เปล่าได้เปล่าเปิดดี อู้ ได้อะไรครับทุกคน ของฟ้า very good อุ้ยทุกคนออกไปดูก่อนเลย อุ้ย ของแบบของตรงสายด้วยทุกคน ดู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 ครับทุกคนดูโอ้โห ของตรงสายด้วยทุกคนโอ้โห very good เลยบวก DEX 15นะทุกคน เป็นแบบว่าเครื่องประดับนะ บวก DEX 15เป็นเครื่องประดับ DEX อะทุกคนอุ้ยโหดอยู่นะ มันขายได้ไหมเนี่ย <laughs> จริงๆอยากขายมากกว่านะ แบบมันตรงสายด้วยอะถ้าใส่มันก็เพิ่ม DEX นะแต่ว่าพี่ไม่ได้เน้น DEX พี่เน้นค่าลดไล่นะครับทุกคน เฮ้ยก็ไม่เกลือนะทุกคนนะได้อยู่นะได้อยู่นะ เดี๋ยวขอไปเปิดภารกิจแป๊บหนึ่ง ภารกิจสุ่มกาชา นะครับโอเค ไปสุ่มกันอีกครับ กำลังหนุกหนานเลยปะ อีกครั้งหนึ่งไป let's go ดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมา ไป สุ่มกันครับ ตู้กาชา แตะเพื่อเปิด อู้ได้อะไรธนูโหทุกคนไม่ตรงสายนะทุกคนนะ ไปสุ่มต่อครับผม ปึ๊บ เดี๋ยวตาสุดท้ายเราจะสุ่มทีละ200ไปเลยนะครับทุกคนทีเดียวแบบ200เลย ปึ๊บ ยังไง เปิด อู้ได้ตรงสายทุกคน ได้หนังสืออ่ะ โอ้ โหของฟ้าด้วยทุกคน แต่ว่า มันไม่คือมันตรงสายจริงแต่ว่า พี่ไม่ <laughs> เล่นสายนี้ครับมันเป็นสายแบบว่า สายชนเนาะสายแบบหนังสืออะครับแต่ว่ามันไม่แรงอะทุกคน เหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ถึงว่าดีอะ เอาไปย่อยได้ปะ ไปสุ่มต่อครับผม40ปั่นไปปึ๊บ มาปั่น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  ปึ๊บ ปิ้ว อู้หูได้ของแบบทั่วไปนะทุกคนไม่ถือว่าดีมาก เป็นแบบว่า ของที่ drop จากบอสได้นะทุกคน40ธรรมดาไม่ใช่ของฟ้าถ้าของฟ้านี่จะดีหน่อยนะทุกคน โอเค และก็มาถึงจุดที่เราจะปั่นทีละ200นะครับผม ปั่นทีละ10ครั้งไปเลยนะครับเพื่อความหนุกหนานนะฮะ หรือจะปั่นทีละครั้งดี เพื่อปั่นทีละ10ครั้งมันไม่ลุ้นมะ ปั่นทีละครั้งดีกว่าวะหรือยังไง ปั่นทีละ10ครั้งไปเลย เพื่อความสะใจของ FC นะครับผมทุกคน ไปครับผม one two three let's go วู้ฮู้ปั่นไป10ครั้งดึง2 3 4 5 6 7 8เลข8นะครับเป็นเลขมงคลนะครับผมเลขที่พี่ เลขแห่งความร่ำรวยฮึบ เปิดมา บุ้ม โอ้โห ตรงสายบ้างปะเนี่ย โหได้ของฟ้าอยู่2ชิ้นนะฮะของฟ้าซ้ำอีก3ชิ้นได้ของฟ้า3ชิ้นโอ้โห วิ very good อยู่นะ วิว้าวว้าวว้าว อุ้ยว้าวเลย ได้ผีเสื้ออีกแล้วนะทุกคนผีเสื้อที่แบบเป็นบวกเด็กอะ เนี่ยเห็นไหม ส่วน ชิ้นอื่นนะฮะก็เป็นชิ้นที่ไม่ตรงสายนะเป็นแต่ดาบอะครับชอบดาบอะดาบฟ้าหนูไหนวะ นี่ดาบของฟ้านะทุกคนเนี่ยของเนี้ยเนี่ยทุกคนหายากนะ ต้องแบบว่าทำมาต้องไปทั้งนั่งทำอะถึงจะแบบได้อะ แบบโหสุ่มได้อะทุกคน <laughs> ไม่ได้กู้เลยแล้วเสื้อนี้ก็ไม่ตรงสาย นะครับ เสื้อนี้เป็นเสื้อของไม่ของธรรมดาเนาะ ดูดิครับทุกคนของฟ้า โหดจัดนะครับ เสียดายว่ะได้ของฟ้าแต่ว่าไม่ตรงสาย เนี่ยเห็นไหมได้ขวาน ตรงขวานฟ้าแต่ไม่ตรงสายนะทุกคน เสียดาย จัดๆเลย เฮ้ยอะไรครับเนี่ย หรือจะสุ่มอีกครับมันมีพี่มีหลายอย่างนะมีการ์ดก็มีสุ่มการ์ดดีกว่ามา สุ่มการ์ดโอ้โห อันนี้เป็นการ์ดขั้นสูงเนาะทุกคนมีอยู่แค่60อันนี้เป็นการ์ดขั้นสูง นี่ขั้นกลางการ์ดพวกนี้นะ เดี๋ยวเก็บตังค์มาสุ่มดีกว่านะทุกคน อันนี้ล่ะอันนี้มันเป็น เป็นพวกหมวกคานิวาลนะทุกคน หมวกอันนี้ก็ยังไม่พอนะคนยังไม่สามารถสุ่มได้ โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรห้ามมาสุ่มกาชานั่นเองนะครับทุกคน ทุกคนถ้าใครเล่นก็สามารถสุ่มกาชานะสามารถทำการย่อยนะฮะเนี่ยย่อยอาวุธย่อยของนะฮะ ย่อยไว้แล้วก็เอากาชามาสุ่มเล่นนะครับทุกคน โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมาทักทาย FC แล้วก็มาทักทายคนดูแล้วก็ทักทายชาว ROX ทุกคนด้วยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ขอถ่ายรูปสุดหล่อหน่อยเด้ นี่ แปะไปหนึ่งดอกนะฮะ ลุ้นกาชาลุ้นกาชา โอเค นี่ดูโหสุดหล่อต้องอยู่แบบตูดอยู่แบบอยู่ มุมอับมุมอับ อยู่ในมุมอับนะทุกคน โหบังโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วฮู้ฮู้